วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ
สามหมื่นสามอ่ะ
ระวังมีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาด้วยนะครับ เราจะมาเล่น เราจะมาเล่นฐานะที่เราคุ้นเคยนะครับ
สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ
เอ้าไม่ใช่ฐานะนี้ ครับ ฐานะที่เมื่อก่อนผมเคยเล่นแล้วโคตรโหดนี่ฐานะนะดาบใหญ่
รับซื้อสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า
ไป เราไปเล่นกันนะครับ
อืม
ไปกันเลย คือเมื่อกี้ทำการอัดไมค์ มา แป๊บนึงนะครับขอเลื่อนก่อน โอเค มาดิ มาดิ มา
สามหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้ยดีปืน
อืม
ดีปืนปืนเลือดก่อน ดื่ม ดื่มยาเพิ่มเลือด เย่ speed up เร็ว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  โอเค ไม่ปืนเลือดเลย
สามหมื่นสอง สองพันของที่ มันตกนะ สามสองหนึ่ง สามหมื่นก็ตก
ตอนนี้หกพัน
ตกลงไปเลยฮ่าฮ่า
หกพันสลึงละ แปดพัน
อืม
สลึงละแปดพัน
เท่าไหร่ ฮัลโหล ฮัลโหล
เราจะไปจัดการทั้งกลุ่มเลยนะครับ
จ้า อยู่อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
เอ๊ะเก็บคู่แบบ easy easy เฮ้ย
จ้าจ้า วันนี้หยุดจ้าวันนี้วันอาทิตย์หยุด
ลืม ไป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 
กำลังกินค่ะ
ดื่มน้ำยา
จ้าจ้า
เฮ้ย
จ้าจ้า
กินเหรอเอามา
เจ็ด อะไร
ว้าวว้าวว้าว
อะไร
ก็สั่งกระดูกกันทั้งหมดเลย
มานี่ฉัน
อะไรอะไร
จะฟันแก
เกลอะ แฟนเย็น
อืม
ไม่
อืม
โอ้โหโดนโดนหลังแล้ว
จริงๆ ไม่ว่าจะไม่เข้ากางเกงเข้าอะไรคนไม่เข้าก็ต้องถอดแล้วอ่ะดิ ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย
อะไรแแม่
ไฟแช็กไหนมา มึงฟังไอ้ โอ้ตกใจเลยนึกว่าจิ๊กเงิน
อะไร อะไรไปหาใครกินเงิน
อิ่ม
ไอตัวชาร์จอยู่ไหนอะ อ่ะ มึงเก็บให้กูไหมเนี่ย
เก็บสิ ก็อยู่ในข้างในกระเป๋านั่นน่ะ ไม่ เจ้าร้ายของข้า เจ้าต้อง
โอ้ my god
ลืม
ดู
water drink ลืม
ดูดูดู
water drink มันรีบเชื่อข้าเนี่ยโอ้ย
ดู
นี่ฟัง มาดิ มาดิโอ้ย
เสื้อเย็นซักไม่ใช่
ทำไมเหม็น
กูกลัวมันจะซักน้ำน้ำแฟบแล้วก็ซักแล้วก็สะบัดเลย มันขนาดขนาดนี้เลย
ใช่เหรอ
เสื้อผ้านักเรียนเราซักน้ำแฟบแล้วก็สะบัดเลย
ซัก คิดว่ามันคิดถึงแฟบเย็นเย็นเลยว่าแม่งยิ่งซักผ้าอะไรว่ามีกลิ่นแฟบเย็น
อืม อืม ฟัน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 แล้วสะบัดเลยใช้ได้เลย เย็นค่ะ
ดูดิ เห็นเลย โอ้โหจี
ไม่กอด
ไม่เย็น
ไม่กอด อันนี้อาจจะนานเพราะว่าเราเล่นตานี้ให้จบนะครับ เย้เลเวลสองแล้ว ยอด
ดีนะไม่โทรไปถามเอเอก่อน
What? จี
อืม
คลิปนี้จะเป็นคลิปดองหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชม ก็คือมันดองไปแล้วแหละ คลิปนี้จะโดนดองไว้หนึ่งวัน วันพรุ่งนี้ค่อยลงคลิปวันนี้
เสื้อแผ่นอะไรกูกูเห็น
สัญญา
ดี
ส่งพรุ่งนี้
ดีนะอีอีอลินวันนี้มาเอาลงมากำลังแกะไงกูเห็นก็อ้าวตายห่า
มาดิ มา หน่อยแน่เองตายแน่ ต้องรีบคิวให้ได้ เราจะได้ เราชนะไวๆ หยุด แพ้